เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรกันน่ะเฮ้ยเอา โอ้โห ปู่มันชวนหลานทำอะไรวะน่ะเอา โอ้โหซอยไม่ยั้งเลยโอ้โห ออกสเต็ปด้วย สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop เลยครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะสวัสดีครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาผ่อนคลายกันเล็กน้อยนะครับเพราะว่าคลิปที่ผ่านมาเนี่ยคือแบบเราก็เน้นสาระไปเยอะแล้วไงเออแล้วก็แบบจริงจังกันมาเยอะแล้วนะครับคลิปนี้ผมขอแบบสนุกสนุกหน่อยปะเออคลิปนี้เดี๋ยวเรามาผ่อนคลายกันไปครับ สามแดนหน้าแซมบ้าแห่งบราซิลนะครับ Pele ครับนำทัพเลยคุณปู่ อาร์ไนน์ครับวินนี่ครับผมหาแผนลงให้สามกองหน้านี้ไม่ได้นะ เออก็ต้องแบบเล่นสามตัวนี้นะครับไม่เป็นไรนะ เล่นตำแหน่งนี้แหละครับจับวินนี่กับ Pele ยืน ซี เอ เอ็ม นะครับน่าจะได้เหมือนกันนะ โอเคครับเดี๋ยวสามตัวนี้เนี่ยไปลุยแรงกันแล้วมาดูกันนะครับว่าสามบราซิลของเราจะยิงได้กี่ประตูนะครับอ่าไปครับเดี๋ยวก่อนไปนะดู stat Pele นิดนึงนะครับตัวนี้ ก็มีคนนะครับขอให้ผมอยากรีวิว Pele นะแต่แบบเออผมไม่รีวิวแล้วกันคลิปนี้เน้นมาเล่นแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปรีวิวเนี่ย พูดจริงๆก็มีพวกช่องอื่นนะครับช่องที่เขาใหญ่กว่าช่องผมนะทำกันไปหมดแล้วครับตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้ผมก็มาเล่นเฮฮานะครับนะ นี่ครับ Pele ตามนี้เลย ไส้ในนะครับอันนี้พลังแฝงครับไปครับ แล้วสามแซมบ้าของผมเนี่ยจะไปถล่มประตูในแรง Let's go มาทุกคน มาในเกมมันแล้วครับตอนนี้ เดินจับมือกันเรียบร้อย นี่ครับ เออผมลืมบอกไปนะครับกองกลางตัวลูกทีมผมเนี่ยผมเอาซีดานมาเล่นนะครับนะเออคนที่แบบตบบราซิลในบอลโลกครับคนนี้แหละไปครับ <laughs> ไปครับอาร์ไนมาที่ซีดานครับ ก็จากซีดานนะครับเป็นคนที่แบบทำให้บราซิลไม่ได้แชมป์โลกตอนนั้นนะเออโหดจัดครับซีดาน ผมก็เลยแบบเอามาประสานงานกันเลยครับแล้วอาร์ไนครับจังหวะนี้อาร์ไนครับอิลาสมาโอ้โหติดมาลดินี่ครับมาลดินี่ก็เก่งมากๆนะครับ มาเด้สวยครับลูซิโอ นี่ไงอาร์ไนครับอาร์ไนอิลาสมาหนึ่งทีครับอาร์ไนอาร์ไนโอ้โหอาร์ไนล่วง โอ้จานจานไม่เป่าเลย เอา เอาแย่แล้วฮาแลนด์ครับสวย โอ้ลูซิโอนี่มันโหดจริงๆ ก็ทับแซมบ้านะครับเก่งทุกตัวเออ ไปครับปู่ปู่มาที่อาร์ไนเอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นี่ไงปู่ครับปู่มาอีลาสแล้วครับอ๋ออ๋อโอ้โห โดนมาเกวสว่ะ อิเนต้าอิเนต้ายังไง จ่ายมาก่อนวะตูเล่ครับ กิสมันครับฮาแลนด์นี่ไงลูซิโอโอ้โหลูซิโอแม่งโคตรแบกครับทุกคน มาดิอาร์ไนครับอาร์ไนครับอีลาสมาครับอาร์ไนครับอาร์ไนอาร์ไนแล้วผมขอละกันครับผมขอละกันครับผมขอละกันครับลูกนี้เรียบอ่ะฮะ อะไรยาซิน ยาชินเหนียวจังวะ ล่างบอลลงดอปะ มองไม่ทันนะครับแต่นี่ครับรู้อ่ะฮะ เฮ้ย ยาชินมันเวอร์เกินไปแล้ว โอ้โหมันเหนียวจังวะ เอ้าหลุดได้ไงวะเนี่ย สวย เอ้าเฮ้ย มาดิเอ้าปูเอาปูโอ้โหปูยิงทีมผมทำไม ปู่ใจเย็นนะครับ เปิดมาครับ สวยเอ้ยไม่สวย เอ้ยโอเคโอเคเกือบโดนเกือบโดน โอ้โหผมเริ่มมั่วละเริ่มรั่ว เริ่มมั่วซั่วตัวเหลงนะครับโอ้ยเอาฮาแลนด์ไปได้ไงวะทุกคน เอ้ยฮาแลนด์ไปได้ไงโอเคโอเคโอเค โอเคมา ต้องยิงให้ได้สักหน่อยนะครับทับแซมบ้า โหจบเกมนี้ผมเปลี่ยนแผนดีกว่าแผนนี้ผมเล่นไม่เก่งนะครับ อานายครับเลนมาก่อน อุ้ยผมจะไหลให้ Pele นะไม่ได้เอ้ย Pele Pele ปู่มาแล้วปู่มาแล้วปู่มาแล้วครับทุกคนปู่มาแล้วครับปู่มาแล้วครับปู่มาแล้วครับปู่ยิงครับเรียบร้อยเอ้า ฮะ ผมก็ปล่อยมือไปแล้วคิดว่าจะเรียบร้อย ไม่เข้าหรอเมื่อกี้เอ้า เอาแบบนี้ก็เจ๊งดีครับ ไม่เข้าแบบนี้ก็เจ๊งดีครับมันยิงไม่เข้าหรอเมื่อกี้ โอ้โหผมมองไม่เห็น ไปกันต่อครับทุกคนเกมเมื่อกี้โอ้โหอะไรไม่รู้นะผมยิงไม่เข้าได้ไงเออผมคิดว่ายิงเข้าไปแล้วนะครับมา และเกมนี้ผมเปลี่ยนเป็นแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แนโร่นะครับเอาปู่ไปยืนกลางลุกนะอุ้ย โหฝั่งนู้นทีมสวยว่ะ มันเป็นเหลืองๆทองๆนะครับผมชอบมากเลยการ์ดแบบนี้นะโคตรสวยครับทุกคนไปครับ เกมนี้สามประสานบราซิลผมต้องยิงให้ได้สักหน่อยละเกมเมื่อกี้ก็เจ๊งมาแล้วครับ เจ๊งแต่เกมแรกเลยแบบนี้ไม่ควรครับอานายครับโอ้โหแม่งโดนชนล่วงเลยไปครับยังได้ยังได้มามา โอ้เป็นซีดานครับยิงฟรีคิก ผมลืมเซตเป็น Pele นะแล้วฟรีดานไม่ได้ครับโอ้โห ลิ้นเป็นไร คุณลิดครับเอ้าจะให้วินี้ถ้ายิงเองเมื่อกี้ก็ได้ไปแล้ว สวยครับ Pele โอ้โหปู่แม่งแข็งมาก นี่ไงคุณลิดครับนี่ไงวินี้ครับ เอ้า เขาเตะเคลียร์เลย เอาเอา เอา เอา โอ้อะไรเนี่ย เฮ้ยผมเห็นวินี้ วินี้ครับสับเปลี่ยนทางมาโอ้โหแม่งโดนเบอร์เกอร์ทิ่มว่ะ บาซายี่นะครับ ผมเรียกเบอร์เกอร์เรียกง่ายดิไปครับทุกคน ผมว่าปู่เนี่ยยืนกลางยืนกลางลุกเนี่ยลงต่ำพอสมควรเลยนะเนี่ย ไปยืนหน้าน่าจะดีกว่านะแต่นี่ครับปู่ครับปู่ครับมาที่วินี้เอาโหวินี้โดนชนอุ้ยยังได้ วินี้สับสับสับยิงเรียบสวยมากครับวินิซิอุสมาดิ เบบีผมยิงไปแล้วนะครับ มาดิครับรุ่นหลานยิงแล้วนะเอาเด้ รุ่นพ่อกับรุ่นปู่เอาไงครับรุ่นหลานยิงแล้วนะครับวีซีอุสนะเออ มาดิครับเลิกเข้ากลางมาครับเชฟเชนโก้ยังไงครับเชฟเชนโก้ม้วนมาสวย สวยอ้าวอ้าวอ้าว สวยอ้าว โอเค เกือบโดน มาเด้แล้ววินีซิอุสครับอีลาสมาครับลูกนี้วินี้ให้ปู่ดีกว่าอยากให้ปู่ได้ยิงแล้วปู่ครับสับ ปู่ครับเปลี่ยนทาง ปู่แบบปู่ให้วินี้ปู่ให้หลานมาหลานสับหลานหักหลบโอ้ไม่ได้ อะไรวะเนี่ย <laughs> มัวจัดนะครับ เลิกครับเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โล่งเกินไอ้เอ้ยเอ้ยโอเคเกือบโดนครับเกือบโดนโอเค หุยหลานหลานให้พ่อหลานให้พ่อมาแล้วหลานให้พ่อมาพ่อปัดจ่อโอ้โหติดเซฟมิลิน โอ้โห อานาจะได้ยิงอยู่นะครับมิลินแม่งตัวใหญ่เกินออกมาปัดไว้ได้ เปิดมาครับโอ้โหเคลียร์ได้ครับฝั่งตรงข้าม ไปกันต่อครับทุกคนเกมที่สามนะ มาปู่ยังไม่ได้ยิงเลยอะไรเนี่ยพอทำคลิปให้ปู่แล้วปู่เขินเฉยนะครับ ก่อนหน้านี้นะปู่ยิงคลิปคนอื่นโอ้โหยิงพังหมดอะครับปู่ ผมไปกดแรงก็แฮตทริกรัวๆนะครับ Pele แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับพอมาทำคลิปให้ Pele แล้วเนี่ยแบบโอ้โห คือปู่แกไม่ยิงอะไม่เป็นไรนะครับสงสัยปู่เขาเขินไปครับ Pele โอ้โห โอ้โห ไม่น่าแซวปู่เลยไปครับเข้ากลางมาเป็นตัวเล่ครับเฮ้ยปาร์คยิงโอ้ยมาดิครับคานผมเซฟ วินีครับ อานายครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังได้อยู่ วินีครับสับเปลี่ยนทางมาครับวินนี่โอ้โหไม่ได้ครับปู่มาครับซีดานซีดานมาที่อา นายครับอานายให้มาที่วินีซิอุสเอาล้ำหน้าโอ้โหอะไรครับเนี่ย ป๋าก็เปิดมาลูกนี้มาดิกุลิตเคลียร์ได้ครับมาเราให้วินีซิอุสมาเลยวินีครับสับเลยละกันวินีครับวิ่งเลยละกันหักหนึ่งทีก็วินีแล้ววินีก็สับต่อครับเรียบร้อยผมขอละกันนะครับลูกนี้ผมขอละกันนะครับขอนะครับวินิซิอุสเรียบร้อยครับอือหือ โอ้โห คือปู่กับพ่อไม่ยอมยิงอะครับหลานยิงเอายิงเอานะ โอ้โหดูดีครับ ปิ้วสามเหลี่ยม เอาฟรีคิกว่ะนี่ไงผมเอาปู่ไปกันลูกฟรีคิกครับเปิดมาลูกนี้ปู่มาเด้ มาเด้ <laughs> อ่านะครับมาที่วินี้ครับวินี้ครับอีลาสมามาดิ หักลงหนึ่งทีครับโอ้โหแม่งโดนโค้ดลายวินี้โดนโค้ดลายโอ้โหวินี้ตายเลยครับจังหวะเมื่อกี้ มาเด้วินี้ครับอุ้ยซีดานครับ ซีดานครับซีดานโอ้ยไม่ได้ครับ ซีดานครับไหลมาให้อาร์ไนครับไหลไปให้วินิซิอุสต่อแล้ววินนี่เอาติดอาร์ไนครับยิงโอ้โห อาร์ไนครับ โคตรใจไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรวะโคตรมีน้ำใจอะครับโคตรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะ โอ้โหจ่ายไปให้เปอร์ตีครับดูดิครับลูกนี้ แล้วเปอร์ตีเติมมายิงอย่างกับกองหน้านะครับโอ้โห ไปครับทุกคนเดี๋ยวนี้จะเป็นเกมท้ายแล้วนะครับผมเอาปู่ยืน เอส ที นะครับเกมนี้ เป็นเกมท้ายละ รถฝั่งตรงข้ามครับโอ้โห โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเลยเหรอ ดินโยซูเคอร์แล้วก็แกเรตเบลนะครับ มาผมเอาอานายืนกลางลุกนะ ไม่น่าเหมาะเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าผมจะลองดู ไปครับทุกคน คือแบบอยากให้ปู่ได้ยิงมั่งไง ไปครับ เตลครับสวยตัดได้ Pele มาที่ อาร์ ไน ครับ อาร์ ไน อิลาสมาครับลูกนี้ยังไงครับ อาร์ ไน อาร์ ไน ครับ อาร์ ไน เห็นวินี้ครับให้มาที่วินี้อ่ะฮะ สวยดิซาราซูกุลิครับ มาที่วินี้วินี้ครับมาที่ อาร์ ไน ครับ อาร์ ไน มาที่ปู่ Pele อุ้ยโอ Pele โดนชนกระเด็นเลย ทำไมมีแต่คนชอบเล่นแรงกับทีมบราซิลผมวะ นี่ไง Pele ครับอีลาส นี่ไง Pele ครับเลน เอา เอาปล่อยหมดเลย ซูเคอร์ครับยังไงครับซูเคอร์มาที่ดินโยครับดินโยให้ซูเคอร์ ซูเคอร์ครับไหลมาที่ดินโยดินโยอุ้ยดินโยแข็งจังวะ เอ้ย เอา ซีดานครับวินิวินี้มาที่ Pele ครับอีลาสมาครับลูกนี้หักปัดจอครับโอ้โหมันหักไม่ไป อุ้ยอาร์ไนครับมาที่ปู่ Pele Pele ครับไหลมาให้วินิซิอุสวินี้ครับสับมาลูกนี้สับมาลูกนี้แล้ววินิซิอุสเรียบร้อย คือหลานมันแบกนะครับนะเออวินิซิอุสโคตรแบกอะครับไปกันต่อครับครึ่งหลังคือวินิซิอุสมันแบกมากนะครับยิงแทบทุกเกมนะวินิซิอุสผมเนี่ย ไปครับมาที่วินี้ผมจะปั้นปู่แล้ววินี้ครับไหลมาให้ปู่ Pele Pele ยังไงครับเลนมา Pele โอ้โหมาดิครับ โอ้โหเอาดิครับแล้ว Pele ผมได้ยิงละ เออคือต้องเล่นกองหน้านะครับ Pele ถึงจะได้ยิง มาที่ Pele ยังไงครับ Pele อีลาสมาตรงนี้ครับหักหลบหนึ่งทีให้วินิซิอุสครับวินี้ครับสับสับสับ สับยิงซ้ายซ้ายอุ้ยเซฟ Pele โอ้ยติด วินิวินิมาดิครับวินิซิอุสนะครับนะโอ้โห มีลูกมั่วว่ะ มาเดนี่ครับ Pele ยิงมาติดแล้ววินิซิอุสครับมาแย่งบอลไม่ได้แล้วก็ยิงไปครับมาดิครับทุกคนคือปู่ Pele ต้องยืนหน้าเป้านะครับ เออเอาปู่ไปเล่นกลางลุกอะไรของผมต้องหลายเกมถึงว่าแม่งไม่ยิงเลยนะ จริงด้วยครับปู่ต้องเล่นหน้าเป้าเล่นหน้าเป้ายิงเอายิงเอานะครับ โอ้ยซีดานแทงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลูกนี้แต่ไม่เป็นไรครับ ตั้งเกมกันใหม่ดินโยครับดินโยยังไงอีลาสมาครับอีลาสมาอ่าฮะซัมบอต้าตามไม่ทันโอ้ทุกคนโคตรเร็ว มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้ประกบแซนด์วิชคู่มาดิครับ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ยเอา เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ Pele วินิซิอุสแล้วก็ อาร์ ไนน์ นะครับ ปู่พาหลานซิ่งเป็นไง ก็โอ้โห จริงๆ Pele ตัวมันเก่งมากนะครับ แต่ผมจับไปเล่นกลางรุกไงคลิปเนี้ย เลยไม่ค่อยได้ยิงนะครับ ก็ต้องนิดนึงนะ Pele ขอโทษจริงๆนะครับ ปู่ไม่เป็นไรครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แหละครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้ผมได้นะครับนะ คอมเมนต์คุยกันได้สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แหละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ